ถ้าเข้าไปโหวตวันพฤหัสจริงๆมันอาจจะไม่ผ่านก็ได้ป่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
หรือเขาคิดว่าจะผ่านเขาเลยต้อง ลงมือแต่อันนี้เราไม่วิจารณ์กระบวนการยุติธรรมนะแต่เราพูดในแง่เกมการเมืองอย่างเงี้ย
ครับแต่กลไกขององค์กรอิสระเราก็เห็นอยู่ว่ามัน มีการตั้งคำถามในสังคมนะ
ใช่ เขาก็เล่นผ่านทางองค์กรอิสระไงเพราะว่าเขาก็เป็นไปได้ว่าทำไมถึงใช้องค์กรอิสระ
อืม ครับ
หนึ่งอาจจะหาเหตุผลให้สวไม่โหวตให้
อืม
ก็แปลว่าคุมสวไม่ได้เหรอ ในเมื่อคุณคุมสวได้สมมุติว่าคุณคุมสวทำไมต้องไปสั่งให้ทำไมถึงต้องไปเล่นให้กกตไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แปลว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องไม่รู้ว่าสวจะโหวตยังไงจริงๆ
ครับ อืม
ถูกไหม
ก็เป็นไปได้
เพราะนั้นมันไม่รู้หรอกจนวันที่13กรกฎาคมจะปรากฏตัวขึ้นว่ามันมี
ใช่
เครือข่ายในสวที่สนับสนุน ก้าวไกลหรือเปล่า
ครับช่วงสัปดาห์นี้นอกจากการโหวตเลือกนายกเนี่ยนะฮะมีข่าวว่ากกตนั้นเขาจะอาจจะยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้น มีการวินิจฉัยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะกกตเขาได้มีการตั้งคณะกรรมการไต่สวนนะครับเพื่อจะพิจารณาคุณสมบัติของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้นนะครับว่ามีความผิดตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสตามมาตรา151หรือไม่นะครับเนื่องจากว่ารู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติแต่ยังสมัครเนี่ยนะฮะซึ่ง ถ้าคนที่มองโลกในแง่ร้ายหน่อยเนี่ยนะฮะก็จะมองว่านี่แหละนี่เป็นอีกอาวุธอีกชิ้นหนึ่งซึ่งแหม timing มันได้พอดีนะใช่ไหมส่งวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยประชุมวันพุธ
อืม
ซึ่งก็อาจจะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนหรือเปล่า แต่ว่าล่าสุดนั้นกกตยังไม่ได้มีการมีมติมีส่งอะไรนะถูกไหมฮะ
ยังไม่มีบอกว่าวันนี้นี่ตามข่าวใช่ไหมคืองี้ไอ้มาตรา151เนี่ยโดยสายเส้นทางของการเดินสายมาตรา151เนี่ย
อืม ครับ
มันจะต้องเดินไปที่อัยการและอัยการจะไปฟ้องศาลฎีกาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ไปในลายของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ อ่า ครับ
ไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นมาตรา
ครับ
82ซึ่งอันเนี้ยจะด่วนกว่าเร็วกว่า
อืม
การดำเนินคดีทางอาญาใช่ไหมเพราะอันนี้เป็นเรื่องคุณสมบัติมาตรา82เนี่ยเราก็คิดว่าตอนแรกกกต.ตั้งกรรมการไต่สวนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องมาตรา151ไงเพื่อจะฟ้องอัยการซึ่งกรณีธนาธรเนี่ยก็อัยการก็ไม่ฟ้องมาแล้ว
ครับ ใช่ ใช่สั่งไม่ฟ้องไปละ
ทีนี้มันมาโผล่82ไม่มีจะเรียกว่าไม่มีวี่แววไหมคาดการได้แต่ไม่ถึงขนาดว่ากกต.ประกาศว่าจะยื่น82ด้วย
ครับ ครับ
งานนี้มันเหมือนกับมีวาระแทรกเข้ามา
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ากกต.ได้สัญญาณอะไรจะไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่ไม่รู้มันจะทันหรือเปล่านะคือจริงๆเขาประชุมวันนี้ใช่ไหมฮะผมว่ามันต้องเช็คข่าวนาทีต่อนาทีนะตอนนี้เขาอาจจะนั่งประชุมกันอยู่หรือพักเที่ยงอยู่เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเขายื่นศาลเนี่ยผมเข้าใจว่าศาลประชุมกันวันพุธหรือเปล่า
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วเลือกนายกวันพฤหัสดังนั้นเนี่ย เฮียว่ายังไงเฮียว่าเขาจะ
ก็เป็นไปได้ว่าศาลก็ จะมีการพิจารณาวันพุธรับเรื่องแล้วมีคำสั่งออกมาเลยเนื่องจากว่ามันมีเรื่องด่วนที่จะประชุมกันวันที่ 13แต่ว่าคำสั่งนั้นก็แปลว่าจะต้องเป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับ
ครับ ครับ
แคนดิเดตนายกด้วยคือมันไม่ใช่เรื่องแค่คุณสมบัติสสแต่มันต้องมีคำสั่งออกมาว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวรวมทั้งเรื่องแคนดิเดตนายกด้วยซึ่งไม่มีระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ
อืม อ่า
แต่เคสคุณธนาธรตอนนั้นก็โดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีไม่ใช่เหรอใช่ไหม
หยุดปฏิบัติหน้าที่สสแต่ว่าได้รับการเสนอชื่อ
ใช่ อ่า
คุณธนาธรถึงโหวตแข่งกับประยุทธ์ไงแต่แม้จะแพ้ไปก็ตามแต่ได้โหวตไง
อ่าใช่ ครับ
เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะถูกแขวนแต่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะยังมีสิทธิ์มีชื่อในการโหวตวันพฤหัส
ก็เป็นไปได้ยกเว้น
อืม
โดยที่ตัวเขาไม่ได้อยู่ในสภาวันนั้น คือถูกแขวนในฐานะสสเป็นไปได้ไหม
การเสนอชื่ อผมไม่แน่ใจว่าสภาจะเรียกให้มีการแสดงวิสัยทัศน์หรือเปล่า
อืม
สภามีคือคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นแคนดิเดตเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้อยู่ในสภานะฮะแต่เมื่อจะมีการโหวตเนี่ยสภาจะสามารถมีมติ
ครับ อืม
เรียกให้มาแสดงวิสัยทัศน์ก่อนก็ได้นะ
ครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเป็นสสก็ได้นะ
อันนี้เหมือนที่สวเขาบอกไง
อ่าฮะ
ว่าอยากดูวิสัยทัศน์ก่อนไอ้เรื่อง112อะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้น คืออาจจะเบรกพิธา
อืม
ในฐานะสสซึ่งก็แปลว่าจะหายเสียงโหวตเป็นหนึ่งเสียงก็คือตัวเองที่จะโหวตให้ตัวเองใช่ไหม
ครับ อืม อ่า
ซึ่งโหวตได้นะเพราะมันเป็นการเรียกขานชื่อใช่ไหมแล้วตัวเองก็นั่งอยู่ในสภาด้วยแต่ว่าในแง่แสดงวิสัยทัศน์เนี่ยมันอยู่ที่สภาว่าจะมีมติหรือเปล่าหรือจะห้ามพิธาเข้าสภาเลย
อ่า ครับ
แต่ตอนคุณธนาธรไม่ได้แสดงเนาะ
อืม ไม่มีตอนนั้นเนี่ย
ไม่ได้แสดงตอน
ซึ่ง
คุณประยุทธ์
นั้นไม่มี
คราวนี้ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ใช่ไหม
เพราะคุณประยุทธ์คงไม่แสดงอ่ะ
เพราะประยุทธ์ไม่แสดง
<laughs> คุณประยุทธ์ คงไม่แสดง
เพราะประยุทธ์ไม่ยอมแสดงไง
ครับ
แต่คราวนี้สวเขาอาจจะมีมตินี้เรียกให้แสดง
ครับแต่ทีนี้ กลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะไอ้เรื่องของการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนั้นมันไม่ต้องใช้ระยะเวลาในการพูดคุยไงใช่ไหมมันเป็นวิจารณญาณที่ต้องออกมาว่าเฮ้ยควรจะสั่งไว้ก่อนหรือเปล่าอย่างเช่นยกตัวอย่างตอน8ปีคุณประยุทธ์อ่ะ
ครับ
พอมันจะครบ8ปีแล้วเนี่ยก็มีการสั่งไว้ก่อน
หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
นะ เพื่อที่จะมีการวินิจฉัยก่อนประชุมก่อนจนตกผลึกออกมาแล้วค่อยวินิจฉัยถูกไหมฮะซึ่ง เคสคุณพิธาเนี่ยมันเลยมีคนที่มองว่าอาจจะเป็นเครื่องมือที่เขาใช้ในการจะสกัดคุณพิธานะไม่ให้ได้รับการโหวตในวันพฤหัสบดีนี้ นะครับ
แต่นาทีนี้ผมถามเฮียหน่อยคือใครจะอยากไปรับเผือกร้อนนะ
อืม
คือถ้าเข้าไปโหวตวันพฤหัสจริงๆมันอาจจะไม่ผ่านก็ได้ป่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
หรือเขาคิดว่าจะผ่านเขาเลยต้อง ลงมือแต่อันนี้เราไม่วิจารณ์กระบวนการยุติธรรมนะแต่เราพูดในแง่เกมการเมืองอย่างเงี้ย
ครับแต่กลไกขององค์กรอิสระเราก็เห็นอยู่ว่ามัน
ใช่
มีการตั้งคำถามในสังคมนะ
เขาก็เล่นผ่านทางองค์กรอิสระไงเพราะว่าเขาก็เป็นไปได้ว่าทำไมถึงใช้องค์กรอิสระ
อืม ครับ
หนึ่งอาจจะหาเหตุผลให้สวไม่โหวตให้
อืม
ก็แปลว่าคุมสวไม่ได้เหรอ ในเมื่อคุณคุมสวได้สมมุติว่าคุณคุมสวทำไมต้องไปสั่งให้ทำไมถึงต้องไปเล่นให้กกตไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แปลว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องไม่รู้ว่าสวจะโหวตยังไงจริงๆ
ครับ อืม
ถูกไหม
ก็เป็นไปได้
เพราะนั้นมันไม่รู้หรอกจนวันที่13กรกฎาคมจะปรากฏตัวขึ้นว่ามันมี
ใช่
เครือข่ายในสวที่สนับสนุน ก้าวไกลหรือเปล่า
ครับนะครับแต่นี่ในความเห็นของคุณพิธาเองเนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์นะครับเมื่อวานนี้เข้าไปที่ลานบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ตอนเย็น
ช่วงเย็นนะครับก็มีนะฮะแฟนคลับนั้นไปให้กำลังใจ นะครับก็
ฝนตกด้วยนะฝนตก
ใช่ฝนตกด้วยฝนตกแต่ภาพมันก็สวยอีกแบบนะคือผมรู้สึกว่ามันก็ใช่ไหมกลางร่ม
เป็นกลางร่มสีส้มอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ใช่นะฮะก็ออกมาดูน่าสนใจอีกแบบแต่ว่าผมจะบอกว่าตอนคุณพิธาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็พูดถึงกรณีนี้เหมือนกันนะฮะนักข่าวถามว่าการที่ถูกยื่นร้องเรื่องคุณสมบัตินั้นจะมีผลต่อการตัดสินใจของวุฒิสภาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่คุณพิธาก็บอกว่าเท่าที่ฟังความเห็น จากวุฒิสภาหลายท่านที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรหรือมีเรื่องของการถือหุ้น ITV ไม่ใช่หน้าที่ของวุฒิสภาที่จะพิจารณาเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองที่มาจากประชาชนนะฮะเป็นตัวแทนของประชาชนที่จะตัดสินใจ และเมื่อประชาชนตัดสินใจแบบนี้ก็เชื่อว่าวุฒิสภานั้นจะยึดตามหลักการนี้ล่าสุดเนี่ยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะเลขาธิการพรรคก้าวไกลนั้นเปิดเผยว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาก้าวไกลส่งหนังสือด่วนไปยังกกต.นะครับในการคัดค้านการที่กกต.จะส่งเรื่องต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญ นะครับเพื่อให้วินิจฉัยกรณีหุ้นสื่อคุณพิธาเนื่องจากเป็นการกระทำที่ผิดขั้นตอนที่ระเบียบกกต.ระบุไว้เองมีความเร่งรัดเกินกว่าเหตุ จนน่าสงสัยในเจตนาของกกต.คือตอนนี้มันมีความพยายามในการข่มขู่ทางกกต.โดยฝั่งของคนที่ไม่อยากให้คุณพิธาเป็นนายกอะฮะว่า ถ้าไม่รีบจัดการเรื่อง151เนี่ยอยากจะโดน157ไหม157นี่คดีอาญานะ ฮะละเว้นนะการปฏิบัติหน้าที่นะฮะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยนะครับซึ่ง มันก็เลยอาจจะเป็นอีกส่วนนึงที่ทำให้บีบกกต.ว่าเอาวะ ต้องจัดการให้มันเสร็จแต่ตอนนี้ ก่อนที่จะมีการโหวตกันนี่เหลืออีก 3-4 วันถูกไหมฮะ
คือเวลาสวเขาโดนทัวร์ลงเนี่ย ทำไมเขาต้องโวยวายด้วย แล้วพอคุณใช้อำนาจอย่างเงี้ยไปข่มขู่กกต.
ครับ
แล้วทำไมคุณไม่โวยวายวะ
อันนี้ใครขู่อะเฮีย
สวไงบางคน
บางคนนะบอกเลยอยากโดนไหม157อ่ะนะครับเขากลัวทัวร์ลงด้วยเหรอพี่เขาดูคอมเมนต์ไหม
เขาเล่นเน็ตปะ
คำว่าใช่
เขามี Facebook ไหม
ไอมีอาจจะมีนะแต่ผมแบบก็ไม่ต้องดูดิใช่ป่ะถ้าคุณกล้าจะทำขนาดนี้ไม่ต้องดูจะมาแคร์ทำบ้าอะไรวะ
ใช่แต่เขาเอา มาด่าไงเขามาด่าไงครับว่าอะไรนะฝ่ายที่เชียร์พิธาเนี่ย
เออ
ใช้มวลชน ใช้อะไรโซเชียลกดดันเขาอะไรอย่างเงี้ย